สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้นี่น้องอยู่ที่เซ็นทรัลที่อุดรธานีเนาะ ตอนนี้เรามานั่งชมวิว บรรยากาศชั้น 4 อันนี้ คนหลายหลายเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ คนมาเลาะหลาย แต่ละฮ้านนี่ก็ลูกค้าเต็มฮ้านเลย มื้อนี้นี่น้องมีเรื่องหนึ่งอยากมาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะ ซึ่งน้องคิดว่าหลายๆ คนก็อาจจะบ่สังเกต ก็รวมทั้งโตน้องนำหั้นแหละ ที่น้องแบบไปมาแต่ละเทื่อน้องก็บ่ค่อยสังเกตหั้นนะเนาะ ก็คือน้อง ล่าสุดนี่น้องเดินทางมาข้ามฝั่งบึงกาฬเนาะ ก็คือข้ามจากปากซันมาบึงกาฬ และน้องก็เดินทางจากจังหวัดบึงกาฬมาที่อุดร และน้องก็เห็นศาลา เห็นก็หลายเทื่อแล้วแหละ แต่ว่าบ่เคยนับ น้องก็เลยว่าลองนับเบิ่ง บ่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าน้องเริ่มเดินทางจาก บ่น่าเชื่อเลยเนาะ น้องนับศาลาจากจังหวัดบึงกาฬมาที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งระยะทางนี่ประมาณ 136 กิโลเมตร แล้วศาลานี่ โอ้โห บ่อยากเชื่อเลยว่านับได้ 130 กว่าหลัง ศาลาจากบึงกาฬมาหนองคาย ปานแบบ คือเพิ่นสร้างศาลาแบบกิโลละหลัง กิโลละหลัง ประมาณนี้แหละ ซึ่งมันหลายแท้หลายว่าเนาะ อันนี้กะน้องก็สงสัยว่าศาลาที่เพิ่นสร้างนี่นะ หลังหนึ่งนี่ราคาประมาณเท่าใด แต่น้องก็สิขอตีเป็นเลขกลมๆ เบิ่งเนาะ ถ้าสมมุติว่าศาลาที่เพิ่นสร้างริมทางหั้นนะ หลังหนึ่งประมาณแสนกว่า แล้วบัดนี้มันมี 130 กว่าหลัง มันก็ตกไปล้านกว่าบาทเลยเด้ แม่นบ่
100
100 ล้าน เนาะ 100 ล้านกว่าเนาะ ถ้าว่าเพิ่นแบบหลังหนึ่งแสนกว่าบาท ตกอันนี้ 130 กว่าหลัง โอ้ 100 ล้านกว่าบาท เป็น
10 หรือเปล่า 10 กว่าล้าน
ร้อย ฮะ
100,000 ถ้า 100,000
100,000 10 หลัง
10 หลังก็ 1 ล้าน
1 ล้าน <laughs> เจ้าเขียนนี่มาจากไหนก็
น่าจะ 10
ประมาณ 130 กว่าหลัง แล้วกะเฮาลองคำนวณเบิ่งในการสร้างแต่ละหลัง หลังหนึ่งนี่ราคา ประมาณเนาะ ประมาณ อันนี้น้องบ่ฮู้ น้องก็บ่ได้หาข้อมูลมา แต่น้องก็สิประมาณแบบศาลาริมทางหั้นนะ ที่ว่าคนแบบนั่งท่า นั่งพักผ่อนนี่นะ ประมาณหลังละ 100,000 กว่า อันนี้มี 130 กว่าหลัง ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณจักร้อยล้านวะ
ประมาณ 10 กว่าล้าน
ประมาณ 10 กว่าล้าน ขนาดอันนี้เฮานับศาลาจากบึงกาฬมาฮอดหนองคายซื่อๆ ถ้าว่ารวมทั้งหมดประเทศนี่นะ มันก็หลายร้อยล้านเติบ แต่ว่าน้องคิดว่า บ่คิดว่าแหละ เฮาขี่รถผ่านมาก็หลายเทื่อ ถามว่าคนนั่งหั้นมีบ่ ก็บ่ค่อยเห็นคนเข้าไปนั่งใด ตามถนนที่น้องมาหั้นนะ ศาลาหลายก็แม่น คนไปนั่งก็บ่ค่อยมี โอ้ย รถคันน้อยมา <laughs> นั่งนี่นี่มันก็เจริญหูเจริญตาเนาะ เห็นอันนี้เห็นอันนั้นค่ะ <laughs> ท้วงกะทักแนวนี้หั้นนะ รถอันนี้เป็นรถพาเด็กน้อยแบบขี่ชมอ้อม อ้อมเฉพาะชั้น 4 เนาะ เพิ่นบ่ได้ลงไปชั้นอื่น น้องมาก็เห็นหลายเทื่อละ แต่บ่เคยขึ้นนั่งเด้ บ่เคยขี่ <laughs> แต่ก็เห็นแบบเด็กน้อยขี่แล้วก็แบบพ่อแม่ลูกขี่แนวนี้ ครอบครัว เป็นครอบครัว เป็นเฮือนน้อย มีเฮือนน้อยสี่หลัง ถ่ายหลายบ่ได้เนาะ เพราะว่าอยู่ไทยนี่แบบเพิ่นก็มีกฎหมายคุ้มครองแบบห้ามถ่ายเนาะ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแม่นบ่ <laughs> บ่คืออยู่ลาวเฮาใด <laughs> โอเค เฮามาต่อกัน
พยายามเอากล้องหลบคน
โอเค <laughs> โอเค เฮาฮอดไสแล้วเนาะ อันนี้คือเป็นข้อมูลที่น้องเขียนไว้คร่าวๆ เนาะ ฉะนั้นน้องขออนุญาตเบิ่งมือถือก่อน เฮาเว้าถึงราคาแม่นบ่ ราคาที่เพิ่นสร้างนี่ ตีกลมๆ ก็ประมาณเท่านั้น แต่ถ้าว่าเป็นไผฮู้ราคาที่แท้จริง ราคาศาลาหั้นนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องได้เด้อ น้องก็ โอ้โห แล้วราคาแบบสร้างแพงปานนี้นะเนาะ แบบ โอ้ เงินสร้างศาลานี่มันก็หลายร้อยล้านหั้นนะ แล้วทุกคนคิดว่ามันคุ้มบ่ที่ว่าเฮาสร้างศาลาหลายๆ ร้อยล้าน แล้วแบบมันเป็นแบบกิโล กิโลละหลัง แล้วคนไปใช้สอย แบบคนไปใช้แท้ๆ นี่มันก็อาจจะมีน้อย มันคุ้มบ่ ทุกคนว่า ลองคอมเมนต์กันมาเบิ่ง แสดงความคิดเห็นนำกัน
เรามีคลิปให้ดูด้วยนะ
และเฮาก็มีคลิปให้เบิ่งนำเนาะ พอดีมื้อนั้นนี่ เป็นมื้อที่ข้ามมาโตจริง แล้วก็นับตามแบบทางที่เฮาไปเลย ก็เป็นแบบเฮาเห็นตามแคมทางเลย เฮาก็นั่งรถไปแล้วก็นับแบบแคมทางเลย แล้วก็นั่นแหละ นับมาได้ 130 กว่าหลัง นั่นแหละ เป็นจำนวนที่แน่นอนเลยล่ะ จากบึงกาฬมาหนองคายเด้อค่ะ ยังบ่ได้นับจากเงินเนาะ ฮอดหนองคายแล้วก็แล้วหั้นนะ บ่ได้มานับต่อมาฮอดอุดรเนาะ เพราะว่าจุดหมายปลายทางเฮาอยู่ที่แบบมาฮอดอุดร คลิปนี้นี่น้องก็มีเรื่องมาเล่าสู่ฟังแค่นี้เนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานี่แหละ ที่ว่าทุกคนเห็นชินตากันแล้วแม่นบ่ สำหรับคนไทย แต่สำหรับน้องที่เป็นคนต่างถิ่น หรือว่าเป็นคนลาวนี่นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบน้องบ่คุ้นตา เห็นแล้วมันก็แปลกตา แล้วมันก็ใหม่ๆแน่ เพราะว่าศาลาริมทางอยู่ไทยนี่มันใหญ่เนาะ แล้วมันก็สร้างแบบคือสิทนแบบ แล้วก็งามหั้นนะ เฮาเบิ่งภายนอกนะ มันใหญ่อีก อันนี้เป็นร่มแดดร่มฝนได้ดีเลยล่ะ อยู่ลาวก็อาจจะมี แต่มีน้อย ก็สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ